ในนามดีเจ ลูกทุ่งนะคะคนบ้านเรานะคะเป็นคนตำบลโคกยางนะคะแล้วก็มาจัดรายการอยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ของเราทางคลื่น เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ปราสาทเรดิโอนะคะดีเจชลาก็เชิญชวนทุกท่านร่วมบุญนะคะบริจาคนะคะเป็นการสร้าง พระประธานนะคะพุทธเมตตานะคะเป็นพระประธานประจำเจดีย์กลางน้ำวัดป่าเทียนชัยนะคะและก็ในวันนั้นก็มีขบวนแห่นะคะพระศิวลียี่สิบแปดองค์นะคะงานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเราก็ได้มาร่วมงานนะคะในเวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์เก้า ของวันที่ สิบห้า นะคะวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะงานแปดสิบงานของดีอำเภอปราสาทเสร็จก็อย่าลืมไปร่วมบุญที่วัดป่าเทียนชัยนะคะเจ้าเมืองนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะท่านก็มาเป็นประธาน ฝ่ายคารวาสนะคะในวันที่ สิบห้า นะคะ สิบห้า ธันวานี้ก็เชิญพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกังแอนตำบลโคกยางนะคะทุกๆตำบลที่ท่านได้เดินทางมาหรือท่านที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมบุญก็มาหยอดบุญได้นะคะสะสมบุญได้นะคะคุณ